สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆครับ นะครับสำหรับภาวะ G ซิก พี ดี นะครับ หรือว่าภาวะขาดเอนไซม์ G ซิก พี ดี นะครับ เอาไลน์ที่พูดถึงวันนี้ก็จะพูดถึง pathophysiology นะครับ เรื่องของ classification genetic แล้วก็ ตัวเอนไซม์ G ซิก พี ดี นะครับ ก็หรือว่า glucose six phosphate dehydrogenase เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เอนไซม์สำคัญนะครับ ที่จะทำให้ สร้างตัว เอ็น เอ ดี พี เอช นะครับ อยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเดียวเลยของ เอ็น เอ ดี พี เอช นะครับ ตัว เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยก็เป็นตัว จ่ายเป็นตัวเป็น electron transporter ที่สำคัญนะครับใน pentose phosphate pathway นะครับ ปกติเนี่ยพอร่างกายเราเจอ oxidative stress นะครับ ก็มักจะเป็นในรูปของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ ก็จะถูกกลูตาไทโอนเนี่ยนะครับ โดยอาศัยเอนไซม์กลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดสเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำนะครับนะส่วนตัวกลูตาไทโอนเนี่ยก็เหมือนกับรับกระสุนไปให้นะครับ ก็จะกลายเป็น oxidized glutathione นะครับ ซึ่งตัว oxidized glutathione เนี่ยก็จะรับอิเล็กตรอนกลับมานะครับ ก็ด้วย ตัว glutathione reductase เอนไซม์นะครับ ตัวแหล่งของอิเล็กตรอนก็คือ เอ็น เอ ดี พี เอช นี่เองนะ พอ เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยถูก โดน เรียกว่าจ่ายอิเล็กตรอนคืนไปให้ตัว กลูตาไทโอนแล้วก็จะกลายเป็น เอ ดี พี บวกนะครับ แล้วก็ ก็จะอาศัยเอนไซม์ G ซิก พี ดี เนี่ย นะครับ ตัว glucose six phosphate dehydrogenase เนี่ยนะครับ เปลี่ยนจาก glucose six phosphate เนี่ย ให้กลายเป็น six phosphogluconate นะครับ ซึ่งก็จะไปเข้าใน pathway ที่สร้างน้ำตาลเพนโตสต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ เอ็น เอ ดี พี เอช กลับคืนมา ทีนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราขาดเอนไซม์ตัว G ซิก พี ดี เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่สามารถเกิดวงจรนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ขาดกลูตาไทโอน แล้วก็พอเมื่อร่างกายนะครับ หรือว่าเซลล์เซลล์นั้นนะครับ เจอ oxidative stress เข้าไปนะ ก็จะทำให้เกิด free radical injury นะครับ ตัว ตัว genetic ของ G ซิก พี ดี เนี่ยมีการ การเรียกว่ามี polymorphism ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แต่ว่าในคนที่เป็นโรคเนี่ยก็จะทำให้ตัวเซลล์ เม็ดเลือดแดงเนี่ยพอขาดเอนไซม์ต่ำไปในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะ ทำให้เรียกว่าไง ไม่สามารถเลี้ยงเชื้อได้นะครับ ก็คือคนที่ติดเชื้อมาลาเรียก็จะมีความได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าคนเขาเป็น G ซิก พี ดี ก็จะไม่ติดเชื้อ จนรุนแรงนะครับ เพราะว่าเชื้อไม่สามารถโตในร่างกายได้ เพราะฉะนั้น genetic ของคนที่เป็นโรคเนี่ยก็มักจะเจออยู่ใน malarial belt เช่นเดียวกับทาลัสซีเมียนะครับ แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยตัวด้วย polymorphism เนี่ยเราสามารถใช้ ตัว เรียกว่า polymorphism ของ G หนึ่ง พี ดี gene เนี่ยติดตามการเคลื่อนย้ายประชากรได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไปดูในคนที่ไม่ได้เป็นโรคก็ได้ หรือเป็นโรคก็ได้นะครับเนาะงั้นตัวยีนเนี่ยมันก็จะมีความ common อยู่ใน region ที่แตกต่างกัน แล้วก็ prevalence ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ อย่างใน Mediterranean นะ มันก็จะมี mutation อย่างหนึ่งนะครับ ในไทยก็จะอีก mutation หนึ่งนะตามรูปนี้เลยเนาะ แต่ว่าโดยหลักใหญ่ใจความแล้วก็คือแถวแถว Malarial Belt เช่นเดียวกันนะครับ ที่จะมีตัว ตัว G หนึ่ง พี ดี variant ที่เป็นโรคนะครับ ทีนี้ทาง ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็จัด classification ว่าโอเค เรามี ตัว mutation ที่เยอะมากเลยนะเราเราจะจัดยังไงนะเราก็ตาม ดับเบิลยู เอช โอ ก็จะแบ่งเป็น ห้า คลาสนะครับ ถ้าเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยคือ severe enzyme defect ก็คือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของคนปกติเนี่ยนะก็คนไข้ก็จะเกิดภาวะ chronic hemolytic anemia ได้เลยนะ ซึ่งของในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นคลาสสองคลาสสามก็คือเป็นอยู่ใน เป็นขาดแบบ moderate นะครับ แล้วก็เป็น มี hemolysis เป็น ช่วงๆนะครับ ตามปกติถ้าไม่มีสิ่งกระตุ้นอะไรก็จะไม่เกิดภาวะ hemolysis นะครับเนาะ อย่างเช่นตัวของ ถ้าคลาสสองเนี่ยก็เขาก็จะยกตัวอย่างเช่นตัว G หนึ่ง พี ดี Mediterranean นะครับ อันนี้ก็ เป็น mutation ที่อยู่ทางแถบนั้นนะครับ แต่ของไทยก็จะมี G หนึ่ง พี ดี เวียงจันทร์อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน อีกอันนึงก็คือเป็น G หนึ่ง พี ดี มหิดลนะครับ ซึ่งก็จะ common นะ ซึ่งก็ตั้งชื่อตาม มหาวิทยาลัยที่ค้นพบเนาะ โอเคนะ แล้วก็ class class สี่นะครับ ก็คือเป็นคนที่มีเอนไซม์ปกติดี แล้วเป็น wild type นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ class ห้านี่คือมีเอนไซม์สูงกว่าปกตินะครับเนาะก็แต่ว่าคนที่จะเป็นโรคก็มีคลาสหนึ่ง สอง สามนี่แหละที่จะเป็นโรคนะครับเนาะ อ่ะนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเราแบ่งตั้งห้าคลาสมันจำยากนะ ก็เขาก็โพสต์มาใหม่ว่าเอออาจจะแบ่งเป็น class A B C นะก็อาจจะ ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะสะท้อนไปใน clinical practice มากกว่าเนาะคือมีขาดรุนแรงขาดปานกลาง แล้วก็ปกตินะครับ หรือว่าเยอะหรือจะเยอะหรือว่าปกติก็คือไม่มีโรคนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น proposed criteria เราจะใช้อันไหนก็ได้นะครับในทางคลินิกเราก็ไม่ค่อยได้ถามกันว่าเราเป็นคลาสไหน เพราะว่าคงไม่ได้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าตัวโรคเนี่ยคืออย่างน้อยๆในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นที่คลาสสองคลาสสามอย่างนี้นะ อ่ะนี่ตัว genetic ของตัว G หก พี ดี เนี่ยนะครับก็จะตัวยีนเนี่ยมันเป็น X-linked gene นะครับก็คือตัว location มันก็อยู่ที่โครโมโซม X นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ชายก็มักจะเกิดตัวโรคได้มากกว่าผู้หญิงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อย่างที่เข้าใจกันนะครับนะว่าตัวโครโมโซม X เดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นโรคได้ในของของผู้หญิงเนี่ยถ้ามี X แล้วก็อีก X หนึ่งเป็นปกติก็จะเป็นพาหะนะครับนะเป็น carrier นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผู้หญิงเป็น G หก พี ดี ได้ไหมก็ได้ก็คือรับ G หก พี ดี จาก ที่เป็นโรคจากพ่อแล้วก็แม่มานะครับเนาะแต่ว่าอีกอันนึงนะก็คือ คนไข้ผู้หญิงเนี่ยนะครับเนี่ยอาจจะเกิดภาวะ lyonization ทำให้ระดับเอนไซม์มันน้อยลงไปจนเป็นโรคก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะตัว common mutation ในประเทศไทยนะครับก็แล้วแต่การศึกษาแล้วแต่ region นะครับบางบาง ของบางอันไปศึกษาในภาคเหนือก็จะมี variant ที่ใกล้เคียงกับคนจีนมากกว่าทางภาคอีสานก็จะมี variant ที่ใกล้เคียงกับคนลาวนะครับ แต่ว่าที่อย่างใน paper หนึ่งก็ มีเป็น G หก พี ดี เวียงจันทร์นะครับ G หก พี ดี กวางตุ้งนะครับแล้วก็ G หก พี ดี มหิดลเนี่ยเป็นที่ most common นะครับ G หก พี ดี ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ในการศึกษาที่โรงพยาบาลจุฬาที่เขา เอาใครมาคลอดที่นี่นะก็จะเอาเลือด cord blood ขอไปตรวจนะก็พบว่า G หก พี ดี ในผู้ชายเนี่ยนะครับเจอเจออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วผู้หญิงก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเรา โฟกัสเฉพาะคนที่มีภาวะ hemolysis นะครับนะหรือว่าอย่างเช่นเราไปเจาะเลือดเฉพาะคนที่มี neonatal jaundice incidence มันก็จะสูงกว่าเนาะเพราะว่ามันแบบมันตัวหารมันน้อยลงนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็คือเกิด G หก พี ดี ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามี เป็น homozygous ก็ได้นะ by chance นะครับนะหรือว่า มีเกิด lyonization นะครับก็คือมี random X inactivation นะคือก็คือของผู้หญิงก็จะมี X ทั้งปกติแล้วก็ไม่ปกติเนาะแต่ว่าใน germline เนี่ยตัว ตอนที่ยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยนะครับตัว X ข้างใดข้างหนึ่งมันจะถูก inactivate ไปแบบสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มี chance ได้ที่มันสุ่มจนกระทั่ง ได้ X ที่ไม่ active เนี่ยนะครับ X ที่ผิดปกติเนี่ย เยอะมากพอที่ให้ระดับเอนไซม์มันต่ำก็จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเป็น G หก พี ดี ถึงแม้ว่าจะเป็น heterozygous ก็ตามนะครับ Clinical manifestation ของ G ซิก พี ดี เนี่ยก็ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับแล้วก็ อาจจะมีภาวะ neonatal jaundice นะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งใน differential นะเวลาที่เด็กตัวเหลืองนะที่กินนมน้อยนะครับมีเป็นทาลัสซีเมียเป็นเลือดผิดหมู่ เอ บี โอ mismatch นู่นนั่นนี่แล้วก็ G ซิก พี ดี ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเหลือง ตั้งแต่แรกคลอดเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาเจาะ screening ว่ามี G ซิก พี ดี หรือเปล่านะครับเนาะ คนไข้อาจจะเกิดภาวะ hemolysis เป็น chronic ได้ถ้าเป็นคลาสหนึ่งนะซึ่งในประเทศไทยก็มีนะครับมี G ซิก พี ดี บางกอก G ซิก พี ดี บางกอกน้อยนะซึ่งก็ rare นะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วของเราจะเป็น G ซิก พี ดี เวียงจันทร์ G ซิก พี ดี มหิดลอย่างนี้นะก็จะอยู่ในคลาสสองคลาสสามก็มักจะเป็น intermittent hemolysis จะมากกว่านะครับนะซึ่ง ภาวะ intermittent hemolysis เนี่ยก็อาจจะถูกกระตุ้นได้ด้วย ด้วยสาร บางอย่างนะครับนะเช่น ยากลุ่มซัลฟานะครับยาควิโนโลนนี่ก็เป็นยาที่เราชอบใช้เนาะแล้วก็ที่เรารู้ดีก็คือยารักษาตัว พวกควินินนะครับนะก็รักษาโรคมาลาเรียนะซึ่งปัจจุบันก็ใช้น่า เราก็น่าจะใช้กันน้อยลงนะเพราะว่าเราไม่ค่อยเหลือป่านะไข้ป่ามันจะหายไปนะครับ แล้วก็อาหารที่เรารู้กันดีก็คือถั่วปากอ้านะครับหรือว่า broad bean หรือว่า fava bean นะซึ่งตอนนี้พอกินเข้าไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสารตัว เป็นสาร oxidant นะครับอยู่ใน ร่างกายเรานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราขาดเอนไซม์ จี พี ดี ก็จะเกิดภาวะ hemolysis นะครับ ส่วนภาวะอื่นๆที่กระตุ้นได้นะเช่น infection เนี่ยก็กระตุ้นได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่มี เรื่องของยาเรื่องของอะไรก็ตามนะที่เขาโน้ตเอาไว้ก็คือตัวภาวะ pneumonia นะครับนะแล้วก็เรื่องภาวะของตับอักเสบนะ hepatitis เป็นต้นนะครับ อาการของ hemolysis เนี่ยก็คือหนึ่งก็ซีดนี่แหละนะก็จะเป็น acute anemia นะคนไข้ก็มักจะมีอาการเหนื่อยเพลียนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่า ตรวจร่างกายเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่ามีเหลืองนะครับถ้ายิ่ง hemolysis เยอะยิ่งเหลืองนะแล้วถ้าคนไข้เป็น Gilbert syndrome ด้วยเนี่ยก็ยิ่งเหลืองหนักเข้าไปใหญ่นะครับ หรือว่ามีตับอักเสบนะ ส่วนการเกิด hemolysis ใน G ซิก พี ดี เนี่ยนะก็เนื่องจากว่ามันเป็น oxidative stress นะเซลล์มันแตกเลยก็จะเกิดเป็น intravascular hemolysis เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมี dark urine นะก็สีของเป็น hemoglobinuria นั่นเองนะ แล้วก็ในภาวะ hemolysis ทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะจากอะไรก็ตามนะครับก็จะมีอาการแน่นหน้าอกนะครับปวดสีข้างได้นะ แล้วก็คนไข้ก็อาจจะเกิดภาวะ renal failure นะจากจาก hemoglobin Hemoglobinuria นะครับก็ตัวฮีโมโกลบินเนี่ยเป็นพิษต่อไตเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัว ตัวอันอื่นนะครับเราก็จะเจอ reticulocytosis ได้นะครับดู blood smear ก็จะเห็น polychromasia อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ซึ่ง ภาวะ reticulocytosis เนี่ยมันไม่ได้แตกปุ๊บแล้วก็จะขึ้นพรึสขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บนะครับมันจะค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็จะถึง peak ประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบนะครับซึ่งพอประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย reticulocyte มันเยอะๆเนี่ยพวก เม็ดเลือดแดงเนี่ยตัวที่มันยังอ่อนๆเนี่ยระดับเอนไซม์ จี ซิก พี ดี มันจะเยอะกว่าเม็ดเลือดแดงตัวแก่เพราะว่า เม็ดเลือดแดงมันเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันจะ peak สุดก็คือตอนที่เม็ดเลือดแดง เกิดออกมาแล้วนะคือดีดตัวนิวเคลียสทิ้งไปแล้วแล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อมสลายไปตามอายุขัยนะครับงั้นระดับเอนไซม์ที่เราเจาะดูแล้วมันต่ำเนี่ยก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของตัว เม็ดเลือดแดงนะครับนะจะจะเก่าจะแก่ขนาดไหนก็ตามที่มันอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยนะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยของเม็ดเลือดแดงแต่ละเม็ดเนาะ พอ มันมี reticulocytosis เนี่ย population มันก็จะทิวไปทาง เม็ดเลือดแดงที่อายุน้อยระดับเอนไซม์มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ตัว peripheral blood smear เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะของ hemoglobin leakage cell นะก็คืออันนี้เป็นหน้าตาของ อะไรอะ oxidative injury นะก็จะเห็นว่ามีเนี่ยตามลูกศรสีฟ้าชี้นะครับนะก็จะเห็นว่ามีฮีโมโกลบิน หลุด ไหลออกมาจากเซลล์นะครับนะเหมือนเป็นส้มบีบนะของในตำราเขาจะบอกว่าเป็นส้มบีบเป็น squeeze orange นะก็เป็นกลมๆแล้วก็มีน้ำพุ่งออกมานะครับนะแล้วก็เซลล์ที่ตัวฮีโมโกลบินมัน leak ไปนะครับก็อาจจะเหลือเป็น ghost cell อย่างนี้นะครับนะนี่อนุสรณ์ อันนี้ก็เป็น hemoglobin contracted cell คือฮีโมโกลบินมันไหลออกไปก็เหลือแต่ cell wall นะครับนะอย่างนี้ ก็จะเป็น ghost cell นะครับถ้าเกิดว่ามันยังเหลือฮีโมโกลบินเบี้ยวไปข้างนึงก็จะเป็น hemoglobin contracted cell นะแต่ถ้าดูไม่ออกก็ จริงๆมันก็ควรจะดูออกมันเละมากนะแต่ว่าถ้าดูไม่ออกจริงๆเราดูสิ่งข้างเคียงก็ได้นะก็เราก็จะเห็นมี polychromasia นะตัวสีม่วงๆนะในภาพนี้อาจจะเห็น ไม่ค่อยชัดมากนะแต่ว่าถ้าเราเห็นของจริงเราก็จะเห็นว่าตัว polychromasia สีมันก็จะม่วงกว่านะเราก็เห็น เอ็น อาร์ ซี นะยิ่งซีดเยอะ reticulocyte ยิ่งเยอะนะแล้วก็ ตัวเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนมันต้องการเอามาช่วยเยอะเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็น polychrome เห็น เอ็น อาร์ ซี ออกมาเยอะขึ้นนะครับนะตัว เอ็น อาร์ ซี ก็คือ nucleated red blood cell นะเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราเห็น อาการอย่างนี้นะครับ ดู peripheral blood smear เป็นอย่างนี้ เราจะส่งตรวจ confirm นะครับก็เราก็จะตรวจด้วย ส่ง G six P D quantitative assay นะครับ ก็คือดูปริมาณ G six P D นั่นเองนะ ซึ่งการตรวจเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถตรวจได้ในช่วง acute hemolysis เพราะอะไร เพราะว่าตัว เวลาตรวจเนี่ยมันอาจจะเป็น false negative ก็ได้ คือ ตรวจแล้วเอนไซม์มีระดับปกติหรือว่าสูงกว่าปกติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเม็ดเลือดแดงที่ขาดเอนไซม์ G six P D เนี่ยใน episode นั้นมัน hemolyze ไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะไม่เหลือให้ตรวจ พอเราตรวจมา มันก็จะได้แต่ตัว reticulocyte ซึ่งมีเอนไซม์ค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากว่าเราตรวจแล้วมันฟลุกนะ ฟลุกว่ามันต่ำมาดีก็โอ้โหมันก็ต่ำมากๆใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปตรวจในตอนช่วง acute hemolysis แล้วระดับเอนไซม์มันปกติหรือมันสูงนะก็อาจก็อาจจะไม่ได้ rule out นะครับเนาะงั้นเราก็อาจจะต้องมาเจาะซ้ำอีกที สาม เดือนนะครับ หลังจากที่คนไข้เกิดภาวะ hemolysis ไปนะ